นอกจากพี่แมนไม่พา ไม่เล่นกับเราก็คือในป่าเล่นกับพี่เพียวและไม่ชวนเรา เพราะงั้น เราจะบล็อกมัน เออบล็อกมันไปแล้ว บล็อกมันไปแล้ว บล็อกมันไปแล้ว M A M A M A M M A M A M A
ไปจูงไปแม่ไปญี่ปุ่น
M A
เรียน แม่สิไปกวาดข้างญี่ปุ่นไปจูงไปขี้ญี่ปุ่นบัก ล้านบักวันไป